ก็จริงๆสิ่งที่เห็นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชา lab นะครับที่สอนกันอยู่ในภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นั้นก็ไม่ได้เป็นโครงการพิเศษอะไรที่ทำขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าเป็นการจัดกระบวนการเรียนวิชา lab ที่อาจจะ ใหม่นิดหนึ่งนะครับก็คือเราไม่ได้ให้ทำ lab ตามที่กำหนดไว้เพียงอย่างเดียวนะครับแต่เราเปิดเวลา ครึ่งเทอมหลังเนี่ยให้กับเด็กเขาได้เอาความรู้ที่เขาได้มาเนี่ยมาทดลองใช้งานจริงผ่านทางการทำโครงงานครับวิชาแลบปกติก็เราก็ทำแลบอยู่แล้วแล้วบางบางวิชาก็อาจจะมีโครงงานตอนท้ายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเพิ่มขยายขึ้นมาก็คือเราให้ความสำคัญกับตัวโครงงานเนี่ยค่อนข้างมากนะครับคือแลบครึ่งเทอมแรกทำไปเนี่ยไม่มีคะแนนเลยคะแนนทั้งหมดอยู่ที่โครงงาน จากนั้นก็เหมือนกับคือเด็กเขาก็มองว่าอ๋อก็คือเขาเอาเอาความรู้ไปทำอะไรได้บ้าง ที่จะเป็นตัวพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเขาเรียนวิชานี้ได้ดีแค่ไหน อันนี้ก็เป็นความตั้งใจนะครับอยู่แล้วว่า อยากที่จะให้เด็กเนี่ยเขาได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่เรื่องทางวิชาการ นะอันนั้นก็คือครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการทำโครงงานเพราะว่า เราวางกำหนดการวางแผนอะไรต่างๆไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้น นะครับคือเขามีเวลาแค่ประมาณสัก สี่ถึงห้า สัปดาห์เท่านั้นที่จะทำให้สำเร็จ แล้วแต่ละสัปดาห์เราก็มี คล้ายๆเป็นตัวชี้วัดวางไว้นะครับว่าเขาควรที่จะมีอะไรแล้วบ้างนะเพราะฉะนั้นเรื่องของการวางแผนการทำงาน นะครับการทำงานให้ได้อย่างต่อเนื่อง นะครับการนำเสนอ นะครับการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยเป็นคีย์สำคัญที่จะทำให้โครงงานเขาเนี่ยสำเร็จ เพราะว่าอย่างที่บอกอะว่าทุกสัปดาห์เนี่ยเรามีการประเมินไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเด็กเขาสัปดาห์แรกเนี่ยมันจะ มันจะต้องเชือดไก่ให้ให้ให้ลิงดูก่อนสัปดาห์แรกเนี่ยใช่ไหมคือแบบมีคนไม่ได้ทำมาปุ๊บเราก็เชือดเชือดเชือดเลยบอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ย นั้นสัปดาห์ต่อไปพอเขาเริ่มรู้ตัวแล้วเขาก็ก็ต้องไปทำงานมา เสร็จแล้วพอมันทำทุกอาทิตย์เนี่ยมันก็ความคืบหน้ามันมีเพราะฉะนั้นเด็กประเภทที่แบบต้องมาเร่งทำอะไรตอนสุดท้ายเลยเนี่ยมันก็น้อย ส่วนใหญ่มันก็ค่อยๆโปรเกรสมันมีไง บางกลุ่มเสร็จตั้งแต่สัปดาห์ก่อนส่งละ อะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้สำคัญไม่ว่าจะไปทำโปรเจกต์อะไรเนี่ยตรงนี้สำคัญมากเลย คือเด็กอะใช่ไหมเด็กมันก็เป็นธรรมดาที่ว่าแบบถ้ามันเป็นการบ้านก็คือแบบส่งเมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้น ใช่ไหมแต่เราพยายามสอนเขาว่าแบบถ้าจะทำงานให้ดีมันอย่างนั้นไม่ได้ในชีวิตจริงก็ไม่ทำกันอย่างนั้น ก็หวังว่าเขาจะได้นะ เวลาไปทำอย่างอื่นเขาก็จะได้นึกถึงว่าแบบเออเนาะจริงเนาะตอนนั้นทำเนี่ยมันก็ต้อง พอทำไปแล้วไม่ใช่ว่าจะถูกเสมอไปบางทีทำไปปุ๊บโอ้มันมันผิดอะไรเงี้ยมันต้องมีเวลาเหลือพอที่จะกลับลำมา ทำในสิ่งที่ถูกอะไรเงี้ย ประเด็นสำคัญของโครงงานนี้อย่างหนึ่งก็คือเราให้เด็กเขาคิดหัวข้อเอง ใช่ไหมครับหน้าที่ของเราคือทำยังไงให้หัวข้อที่เด็กเขาคิดมาเนี่ยมันเหมาะที่จะมาเป็นโครงงานเนาะถ้าทำตรงนั้นได้แล้วเนี่ย เด็กเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับหัวข้อนี้รู้สึกว่ามันเป็นงานของตัวเองที่เขาควรที่จะทำให้สำเร็จมันไม่ใช่เหมือนมันไม่ใช่แค่งานที่คุณครูสั่งเหมือนที่อาจารย์สั่งนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้โครงงานหลายชิ้นเนี่ยมีคุณภาพที่อาจจะเกินความคาดหวังของวิชานี้นะครับเพราะว่าพอเด็กเขาอินกับสิ่งที่เขาทำแล้วเนี่ยนะครับเขาก็อยากทำให้มันดี เนาะความรู้ต่างๆอะไรที่ต้องไปหามาเพื่อทำให้สำเร็จเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปหามาได้นะอย่างเด็กบางปีบอกอยากจะทำเรือดำน้ำเงี้ย ให้มันดำลงไปได้เพื่อที่เราจะได้ไปสำรวจสิ่งที่อยู่ใต้อ่างแก้วอะไรเงี้ยมันมีอะไรอยู่บ้างเงี้ย ใช่ไหมเราก็บอกเอ๊ะแล้วเรือดำน้ำมันดำได้ยังไงเราจะเอาวัสดุอะไรทำอะไรเงี้ยเด็กก็บอกเออไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวไปตายเอาดาบหน้าอย่างเงี้ยเราก็บอกเฮ้ย มีเวลาแค่ห้าอาทิตย์นะคิดดีๆแล้วว่าจะได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยเราจะทำยังไงจะลากสายยาวมาจากน้ำขึ้นมาข้างบนเหรอ แล้วถ่ายภาพนี้จะเอากล้องที่ไหนไปถ่ายกล้องมันต้องลงน้ำด้วยนะอะไรเงี้ยบางทีเด็กเขาก็ไม่ได้คิดล่วงหน้ามาอะไรเงี้ย เราก็ เราก็ค่อยๆตะล่อมเขาไปว่าแบบเฮ้ยเอาเอาง่ายๆก่อนดีไหมเอาแค่เป็นเรือก่อนไหมอะไรเงี้ย ได้เรือนี่มันก็โอเคแล้วนะ งานที่ค่อนค่อนข้างเด่นนะครับจริงๆ ถ้าเด่นในแง่ของของความซับซ้อนของเทคโนโลยีของความแปลกใหม่ตรงนี้ก็ คือคือจะมองตรงนี้อาจจะยังไม่ได้ซะทีเดียวเพราะว่าเราก็ต้องมองว่าเด็กเขาเพิ่งหัดทำใช่ไหมครับนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยคือใหม่ สร้างสรรค์สำหรับตัวเด็กเองนะเทียบจากตอนต้นเทอมยังไม่ค่อยรู้อะไรเลยจนจนถึงทำโครงงานได้เนี่ยสิ่งที่เขาเรียนเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างเยอะทีเดียว อย่างเช่นโครงการเรื่องของ อย่างตัวกีตาร์ใช่ไหมครับตัว iRock กีตาร์นะครับเป็นโครงงานที่มีความสมดุลทั้งในแง่ของศาสตร์และศิลป์แล้วก็ไอเดีย นะครับเพราะว่าถ้าไปดูในทางเทคนิคแล้วเนี่ยตัวโครงงานนี้ก็ไม่ได้ยาก สักทีเดียวนะครับแต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือไอเดีย นะครับที่เขาจะทำกีตาร์รูปแบบใหม่ ใช่ไหมครับสามารถที่จะให้คนเล่นกีตาร์ได้โดยไม่ต้องไปเรียนคอร์ดก่อนมันง่ายกว่า นะครับแล้วก็เอามาต่อคอมพิวเตอร์แล้วเล่นเป็นเพลงได้จริงๆองค์ประกอบที่ไม่ซับซ้อนมากเอามาผนวกกับไอเดียที่ดีเนี่ยรวมๆกันออกมาแล้วทำให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่โดดเด่น หรืออย่างโปรเจกต์แขนกล นะครับที่เขาใส่ถุงมือแล้วก็สามารถที่จะควบคุมแขนนะครับตามตามมือของเขาได้ ตัวนั้นถ้าไปดูในทางเทคนิคก็ไม่ได้ใช้เทคนิคที่ใหม่นะครับคือในต่างประเทศแม้แต่ในประเทศไทยเองมีหลายที่ที่ทำได้ดีกว่านี้เยอะ แต่ถ้าเรามองในแง่ที่ว่าเด็กเขาสามารถที่จะใช้เวลาแค่ห้าสัปดาห์หาวัสดุเท่าที่เขามีอยู่โดยทั่วไปรอบตัวเขาเนี่ยนะครับ ทำออกมาเป็นชิ้นงานได้สำเร็จเนาะอย่างตัวตัวถุงมือเนี่ยที่เขาต้องตรวจสอบว่ามือเนี่ยมันขยับอย่างไรนะเขาก็ไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ที่ไปซื้อมาเขาทำเองนะครับไปหาในอินเทอร์เน็ตว่ามันต้องใช้วัสดุอะไรที่เวลางอแล้วค่าความต้านทานเปลี่ยนไปแล้วก็เอามาต่อเข้ากับตัวระบบ นะเพราะปกติถ้าทำเองในราคาคงจะหลายพันอยู่นะครับแต่เด็กสามารถทำได้ในราคาไม่กี่สิบบาทแล้วใช้งานได้ดีด้วย นั้นถ้ามองในแง่ของ การเรียนรู้ของเด็กเพื่อให้ทำงานนี้ให้สำเร็จ นะครับควบคู่ไปกับผลที่ออกมาเนี่ย ผมว่าเสน่ห์ของมันน่าจะอยู่ตรงนั้น เรื่องของการต่อยอดเนี่ยผมคิดว่า น่าจะได้ทั้งในส่วนของในทางเทคนิค นะครับก็คือถ้าเด็กเขาสนใจที่จะทำงานทางด้านสมองกลฝังตัวอย่างนี้ต่อไปเนี่ยผมว่าเขาก็ไปต่อยอดงานพวกนี้ได้ แต่เด็กจำนวนมากที่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เฉพาะทางไปทางด้านนี้นะครับผมว่าประโยชน์ที่เขาได้รับเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประสบการณ์ในการทำตัวงานใช่ไหมครับให้ให้ออกมาให้สำเร็จ เพราะผมเชื่อว่ากระบวนการที่เราจัดไว้ให้เนี่ย กับงานทางสมองกลฝังตัวเนี่ยไม่ได้ต่างจากกระบวนการของการทำโครงงานหรือโปรเจกต์อย่างอื่นนะครับในสายในสายอื่น เนาะต้องมีการวางแผนนะครับไม่ใช่ทำแค่คืนก่อนส่งใช่ไหมมันต้องมันต้องทำเป็นระยะระยะระยะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนงานดีมันถึงจะเกิด ใช่ไหมครับไอ้ของพวกนี้เนี่ยนะครับหรืออย่างเวลาเขาไม่รู้ อยากทำอะไรสักอย่างแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต้องไปหาความรู้ทั้งจากอินเทอร์เน็ตทั้งจากอาจารย์จากรุ่นพี่ skill พวกนี้ผมว่ามันเป็น skill ที่ใช้กับงานอะไรก็ได้ นะผมก็หวังว่าเด็กพวกนี้เนี่ยพอ ไปเจอโครงงานหรือโปรเจกต์ถัดไปไม่ว่าจะในวิชาเรียนหรือในชีวิตจริงเนี่ยก็จะสามารถใช้ประสบการณ์ตรงนี้เอาไปต่อยอด ผลตอบรับเนี่ยปีนี้ดีนะครับซึ่ง ดีไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่ตัว ความตัวอาจารย์ ด้วยนะครับเพราะว่า เรากำลังจะขอให้เด็กเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างมากงานแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาเด็กไม่ได้หลับไม่ได้นอน นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างตัวอาจารย์กับลูกศิษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าถ้าเด็กเด็กเขาเซนส์ได้อยู่แล้วนะครับว่าอาจารย์เขาสั่งงานไปเนี่ยอาจารย์เขาจริงจังกับมันมากน้อยแค่ไหน อย่างมีบางปีเนี่ยผมงานเยอะงานล้นมือเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวกิจกรรมตัวนี้ที่ทำไปมันเหมือนเป็นงานที่ต้องทำเพราะผมโอ้อยากจะไปทำอย่างอื่นแล้วอันนี้ก็สอนสอนไปอันนี้เด็กจะเซนส์ได้ว่าอาจารย์แบบไม่ได้จริงจังกับมันมาก ผลงานอะไรต่างๆที่ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันกับอย่างปีนี้ปีนี้เนี่ยผมพยายามที่จะใส่ ความตั้งใจนะครับ แล้วมันออกมาในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับเวลาเราสอนเวลาเราแนะนำเนาะแล้วเด็กเขาจะเซนส์ได้ว่าอาจารย์เขาเนี่ยตั้งใจเขาอยากจะให้เด็กให้อยากจะให้พวกเขาเกิดการเรียนรู้ สิ่งที่เราจะได้รับตอบกลับมาเนี่ยก็คือความตั้งใจและก็คือผลตอบรับที่ดีจากเด็กนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าเด็กปีนี้ก็ให้เวลาเยอะมากคุณภาพของงานส่วนใหญ่ที่ทำออกมาก็ค่อนข้างจะดี ก็อยากจะทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมันเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับอยากจะเอาระบบ ไอ ที นะครับเรื่องของ Project Management นะครับเข้ามาเสริมมากขึ้นนะครับเพื่อที่หนึ่งก็คือให้เด็กเนี่ยทำงานอย่างเป็นระบบมากขึ้น สอง คนที่เป็นอาจารย์คนที่เป็น Facilitator เนี่ยก็สามารถจะติดตามสถานการณ์ได้ดีขึ้นว่าตอนนี้เด็กมันถึงไหนกันแล้วกลุ่มไหนที่น่าเป็นห่วงนะครับกลุ่มไหนที่ติดปัญหาเราจะได้ ใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดของเราเนี่ยนะครับในเรื่องเวลาเรื่องกำลังคนเนี่ยไปที่เด็กกลุ่มที่เขาต้องการจริงๆได้ เด็กที่เรียนไปแล้วก็นะครับผมก็หวังว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดี เนาะเชื่อว่าทำงานหนักทุกคนนะครับแต่งานหนักไม่เคยฆ่าใครนะก็ ก็ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับจากตรงนี้ได้เห็นไปว่างาน วิศวะคอมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหรือจริงๆไม่ต้องวิศวะคอมก็ได้คือเวลาทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นชิ้นงานที่ต้องทำให้สำเร็จเนี่ยผมเชื่อว่า บรรยากาศการทำงานนะครับความรู้สึก ของการทำเนี่ยมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่ได้สัมผัสไปแล้วในแลบ ก็หวังว่าจะได้เห็นทั้งจุดแข็งของตนเองนะครับแล้วก็จุดอ่อนของตนเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ในการทำโปรเจกต์ให้สำเร็จเนี่ย แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนาะเพื่อที่ว่าออกไปแล้วเจอชีวิตจริงแล้วเนี่ยก็จะได้เก่งในเรื่องนี้ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น อาจารย์ที่สนใจจะทำโปรเจกต์คล้ายๆกันกับที่ทำมาตรงนี้ก็ จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าที่ทำนี่มันต่างจากที่หลายๆแลบทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะเพิ่มการให้ความสำคัญกับตัวโครงงาน ขึ้นมาเป็นพิเศษแล้วก็ มีการจัดกระบวนการการทำงานให้กับเด็กเพิ่มมากกว่าแลบปกติ ก็ถ้าเกิดว่า อาจารย์ท่านไหน ทำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะดีที่เราอาจจะมาแลกเปลี่ยนนะครับประสบการณ์ซึ่งกันและกันเราจะได้ช่วยกันทำงานให้มันดียิ่งขึ้นได้ แล้วจริงๆก็มีเว็บไซต์ด้วยนะครับที่รวบรวมผลงานของเด็กแล้วก็รายละเอียดของ การจัดการแลบตัวนี้ก็ถ้านักศึกษาหรืออาจารย์ท่านไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้